สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฟิล์มนะคะ ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกัน วันนี้แบบฝึกหัดของเราคือวิชาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ หน้าที่ สิบสี่ อ่านหนังสือให้ถูกวิธี ฟังข้อความพร้อมพูดตามครู และลากเส้นจากข้อความไปหาภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เปิดหนังสืออย่างเบาๆ ภาพไหนที่เปิดหนังสือเบาๆคะ ภาพไหนเอ่ย ภาพเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวหรือว่าเสื้อสีส้ม เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสี สีส้มนะคะ อ่ะ ให้เด็กๆโยงมาเลย ผ่าเดินทางมา ตืด อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเปิดไปหน้าที่ หน้าที่สิบห้านะคะ หน้าที่สิบห้า เพลิดเพลินกับหนังสือ สนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของหนังสือ และกากบาททับภาพที่ไม่มีในด้านบน พร้อมบอกจำนวนว่ามีเท่าไหร่ค่ะ อ่า เด็กๆคิดว่าหนังสือมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ อ่า ช่วยให้เรามีความรู้มากขึ้นใช่ไหมคะ อ่า ช่วยให้เรารู้จักพยัญชนะ สระต่างๆในหนังสือใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามากากบาททับภาพที่ไม่มีในด้านบนนะคะ อ่ะ ลองสังเกตดูภาพด้านบน แล้วมาดูภาพ สี่ภาพด้านล่างนะคะ อ่ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งภาพนี้มีในด้านบนไหมคะ ถ้ามีเราก็ไม่ต้องกากบาทนะคะ ต่อไปภาพที่สองเด็กผู้ชาย นั่งเปิดหนังสือ มีไหมคะ ไม่มีเรากากบาททับไปเลย ต่อไปเด็กผู้ชายนอนอ่านหนังสือ อ่า ภาพนี้เด็กผู้ชายนอนอ่านหนังสือ มี มีเหมือนภาพด้านบนไหมคะ มี เราก็ไม่ต้องกากบาทนะคะ ต่อไปภาพเด็กผู้หญิงกำลัง อ่า ระบายสีบนโต๊ะ มีไหมคะ ภาพด้านบนไม่มีเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วระบายสี เราก็กากบาททับเลย เมื่อกากบาททับเสร็จแล้วเรามาดูภาพที่เรากากบาททับมีจำนวนทั้งหมดกี่ภาพคะ มี หนึ่ง สอง มีทั้งหมดกี่ภาพคะ สองภาพ ต่อไปเปิดไปหน้าที่สิบหกนะคะ หน้าที่สิบหกเป็นการดูแลหนังสือ สนทนาเกี่ยวกับการดูแลหนังสือ สังเกตภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกัน จำนวนสี่ตำแหน่งลงในภาพที่สอง เด็กๆคิดว่าเราจะดูแลหนังสือยังไงคะ เราควรที่จะ อ่ะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วเราควรที่จะเอาหนังสือไปวางเก็บไว้ที่ชั้นเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้เราหาหนังสือได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ หรือเวลาที่เราเอาหนังสือออกมาจะเปิดอ่าน ให้เราเปิดอ่านหนังสืออย่างเบาๆ ไม่ควรเปิดแบบรุนแรง เพราะอาจจะทำให้หนังสือของเราขาดได้ ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า มาดูกัน มาสังเกตภาพที่หนึ่งและภาพที่สองกันนะคะว่ามีภาพไหนที่แตกต่างกันบ้าง ภาพที่หนึ่งและภาพที่สองมีภาพไหนที่แตกต่างกันคะ แล้วเรากากบาททับลงในภาพที่สองนะลูก อ่ะ ให้เด็กๆลองสังเกตดู แล้วครูฟิล์มจะเฉลยนะคะ ติ๊กตอก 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 โอเคค่ะ ครูฟิล์มจะเฉลยแล้วนะ ก็จะมีตรงภาพเก้าอี้ อ่ะ ตรงนี้มีเก้าอี้ ส่วนตรงนี้ไม่มีนะคะ ตรงภาพที่หนึ่งไม่มีเก้าอี้ อ่ะ ต่อไป โบสีเด็กผู้หญิงโบสี สีเหลือง อ่ะ เด็กผู้หญิงโบสีเหลือง ส่วนข้างบนเป็นเด็กผู้หญิงโบสีแดงต่างกันนะคะ อ่ะ มาช่วยครูฟิล์มสังเกตอีกค่ะ มีตรงไหนอีกบ้าง มีตรงโต๊ะ อ่า ตรงโต๊ะมีสี ส่วนโต๊ะที่หนึ่งไม่มีสีนะคะ แล้วก็มีเบาะนั่ง อ่ะ เบาะนั่ง ตรงภาพที่สองมีเบาะนั่ง ภาพที่หนึ่งไม่มีเบาะนั่งนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เปิดไปหน้าที่สามสิบหก เปิดไปยาวๆเลยค่ะ หน้าที่สามสิบหก หน้าที่สามสิบหกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์หรรษา สนทนาจากภาพแล้วขีดเส้นทับ ภาพที่มีตัวเลขห้า พร้อมกางนิ้วมือตามภาพ แล้วนับนิ้วมือว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่ามาดูนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง เป็นภาพอ่ะเขากางนิ้วมือ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพที่เขากางนิ้วมือ มีเลขห้าไหมคะ อ่า มีนะคะ ตรงนี้ไง อ่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขห้านะลูกนี่ ให้เราขีดทับภาพที่มีเลขห้านะคะ ขีดทับไปเลย เมื่อขีดทับแล้วให้เด็กๆกางนิ้วมือขึ้นมาห้านิ้ว กางนิ้วมือขึ้นมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมานับพร้อมกันว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดกี่นิ้วคะ ห้านิ้ว อ่ะ มีทั้งหมดห้านิ้วนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นรูปสตรอเบอรี่ อ่ะ ภาพที่สองนะคะ เป็นรูปสตรอเบอรี่ มีเลขห้าอยู่ไหมคะ เด็กๆเห็นเลขห้าอยู่ไหมลูก ไม่มีเลขห้าใช่ไหมคะ ไหนเราลองมานับผลสตรอเบอรี่ตารางนี้กันดูว่ามีกี่ผล อ่ะ หนึ่ง มีกี่ผลคะ มีหนึ่งผล อ่ะ มานับตารางที่สอง อ่ะ มีกี่ผลคะ พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง มีกี่ผลคะ สองผล ต่อไปตารางนี้มีกี่ผลมานับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีกี่ผลคะ มีสามผล นี่ก็จะเป็นการนับจำนวนนะคะ ต่อไปมาเรียนรู้ตำแหน่งกัน อ่ะ ครูฟิล์มจะกำหนดให้แตงโมผลนี้เป็นผลที่หนึ่ง ผลนี้เป็นผลที่สอง เด็กๆบอกครูฟิล์มซิว่า แตงโมผลที่หนึ่งหรือผลที่สองที่อยู่ด้านใน ที่อยู่ด้านในตะกร้า แตงโมผลไหนคะที่อยู่ด้านใน แตงโมที่ผลที่หนึ่งนะคะ นี่ผลที่หนึ่ง นี่ผลนี้นะคะอยู่ด้านในตะกร้า ส่วนผลนี้จะอยู่ด้านนอกตะกร้านะคะ ต่อไปลำดับปริมาณน้ำนะคะ มาดูกันนี่เหยือกที่หนึ่ง ส่วนนี่เหยือกที่สอง เหยือกไหนที่มีน้ำมากกว่ากัน เหยือกไหนคะ เด็กๆคิดว่าเหยือกไหนเอ่ย ตอนนี้เหยือกเท่ากันเลย อ่ะ น้ำ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ อ่ะ น้ำตรงนี้กับน้ำตรงนี้ เด็กๆคิดว่าน้ำเหยือกไหนมากที่สุด น้ำเหยือกนี้นะคะ เพราะว่าเห็นไหมพื้นที่สีฟ้าฟ้า พื้นที่สีฟ้าฟ้าเขามีมากกว่า ตรงนี้พื้นที่สีฟ้าเขามีมากกว่า เห็นไหมคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
I know
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า นะคะ
I would be nothing without you.
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย